เฮ้ยในสิ่งที่เรามองว่าเราทุกข์มากเลย วันนี้เราไม่มีงานเนี่ยเราทุกข์มากๆเรานู่นนี่นั่น แต่มีคนที่เขาทุกข์กว่าเรา
เดิมทีวางแผนไว้ว่าปีนี้จะแจกข้าวสารแค่ 2,000 ถุงก่อนนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ นักร้องลูกทุ่งสาวคุณจ๊ะค่ะ ขอเพิ่มเป็น 4,000 ถุงดีกว่า ถือว่ามากกว่าปีก่อนๆเป็นเท่าตัว เพราะสาวจ๊ะบอกว่าได้ทำการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่บ้านเกิด ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเลยรู้นะคะว่าปีนี้หลายครัวเรือนนั้นทุกข์ที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าโควิด-19 ยืดเยื้อนะคะ บางบ้านไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะหุงแล้วนะคะ เพราะไม่มีงาน ทำให้สาวจ๊ะตัดสินใจประมูลของรักบนโซเชียล ได้เงินมา 200,000 กว่าบาท เพิ่มเงินส่วนตัวสมทบเข้าไปอีกค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ข้าวสารกลับบ้านไปมากที่สุดนะคะนี่แหละค่ะ หลายคนก็เลยมารอกันเยอะแบบนี้ อย่างคุณป้าคนนี้มาทั้งน้ำตานะคะ บอกว่าข้าวสารที่นักร้องสาวนำมาแจกวันนี้ถือเป็นการต่อชีวิตให้คนทั้งบ้านจริงๆ เพราะตอนนี้ทุกคนตกงานไม่มีเงินเลย ขอบคุณจ๊ะมากๆเลยที่ไม่ลืมคนบ้านเดียวกันนะคะ โดยงานนี้เธอก็ถือโอกาสทำบุญแจกข้าวสารในวันไหว้ครูประจำปี 2565 นะคะ กิจกรรมนี้สาวจ๊ะบอกว่าทำทุกปีเลยค่ะพี่ เนื่องจากที่บ้านเปิดคณะลิเก ก็จำภาพแบบนี้มาตั้งแต่เธอเกิดแล้ว มองว่าพิธีแบบนี้สำคัญมากนะคะ อยากสานต่อในทุกครั้งเลยที่มีโอกาสทุกปีนะคะ เพราะอย่างน้อยได้สื่อถึงความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา และบรรพบุรุษที่ได้ตกทอดองค์ความรู้กันมาค่ะ
นะจริงๆแล้วตอนแรกกลับเกือบไม่ได้จัด ด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเขตอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเนี่ยเป็นอะไรที
และคืนนี้นะครับลิเก อาทิเทพฟ้ารุ่งนะครับท่านที่จะ
่ ซีเรียสมากเคร่งครัด
มาชมลิเก
มากๆจนเนี่ยแต่เราก็โชคดีนะคะมีหน่วยงานทั้งอสม.
ก็ขอความกรุณาจากพวกเรานะครับ ให้นำ ผลจากการรับวัคซีน 2เข็มมาด้วยนะครับ
แล้วก็ โรงพยาบาลนะคะแล้วก็สาธารณสุขของอำเภออะไรอย่างเงี้ยของจังหวัดมาช่วยดูแลอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อที่จะ เข้าดูลิเก
ความรู้สึกเรานะเราแค่อยากให้ ชุมชนเราได้ผ่อนคลายบ้างมีความสุขแล้วก็ทำช่วยอะไรได้ก็คือช่วยในกำลังที่เราโอเคเราไหวเพราะว่าด้วยเราต้องบอกก่อนว่าอาชีพเราเนี่ยศิลปินเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำงานมา2ปีกับ3ปีเต็มๆกับการที่แบบว่าออกไปร้องได้2งานแล้วเราไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำที่เราพอเราไหวอะไรเงี้ยค่ะ
อีกบุญในวันเดียวกันคือรายได้จากการครอบครูของผู้ที่มีศรัทธานะคะ ทั้งญาติพี่น้องคนสนิทและแฟนคลับที่มาร่วมงาน จะบอกว่าขอนำเงินทั้งหมดที่ได้ไปถวายให้กับวัดสามเอก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ก็นำไปใช้จ่ายทั้งค่าน้ำค่าไฟด้วยล่ะค่ะ